สวัสดีครับพี่น้องมาชมต่อนะครับอยู่ที่ฝูงงัวพี่ศักดิ์กับพี่สามารถนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการปล่อยงัวไปเลี้ยงนะครับ พี่น้อง อยู่ที่อำสภ.เขาแก้วนะครับ พี่น้อง อำเภอศาลายานะครับน่าจะอำเภอนะพี่น้องบ่มกกับบ่คุณนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ พี่น้อง สองฝูงร่วมกันนะครับพี่น้องพี่ศักดิ์กับพี่สามารถนะครับ มีแต่ตัวหนาๆนะพี่น้อง อู้เล่ตัวนี้นมคัดแล้วนะพี่น้อง บายบาย สะออนนะพี่น้อง ห่างหายกันไปโดนนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง ให้หายคิดฮอดคิดถึงกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ หญ้าก็พอได้เล็มนะพี่น้อง หญ้าพอได้เล็มนะครับ หลายคักนะครับเนี่ย สะออนนะพี่น้อง บายบาย นี่นะครับ สองฝูงร่วมกันบ่ธรรมดานะครับ เร็วเร็ว เลี้ยงงัวนะครับพี่น้อง ดีบ่ดีอยู่ที่ความคิดนะครับ ความคิดเจ้าของนะพี่น้อง คันคิดว่าดีก็ดีนะครับคันคิดว่าบ่ดีก็บ่ดีนะครับพี่น้อง เร็วไปเร็ว เป็นหนาจะเป็นที่ลุ่มนะครับ แถวนี้นะครับพี่น้อง มีปลาผักบุ้งนะครับมีห้อย หญ้าบางๆนะครับมีห้อยน้ำหัวจะลดไปนะครับ <coughs> มื้อนึงก็เลี้ยงหลายกิโลนะพี่น้อง สามสี่กิโลนะครับ ปล่อยเลี้ยงย่างเลี้ยงนะครับ ของนี้มีน้ำบ่นะครับ ผมมีนะพี่น้อง แห้งเลยนะครับคลองนี้ บรรยากาศนะพี่น้อง สะออนนะครับ แต่เงินทางนั้นนะพี่น้อง ตีไปหาร้อยตัวนี้ก็ตัวละ สี่หมื่นตีง่ายๆไปเลยพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่ตีไปเลยสี่หมื่นนี่ โอ้บ่ธรรมดานะพี่น้อง ร้อยตัวก็สี่ล้านนะครับ หาร้อยก็ยี่สิบล้านนะครับพี่น้อง สิหิวข้าวแล้วพี่น้องเก้าโมงกว่าแล้วนะครับ ลืมเอาขนมมานำนะพี่น้อง ลืมขนมกับน้ำนะครับ บายบาย สะออนนะครับพูดนะ เต็มทงหน้าเลยนะครับ ขนาดหญ้าบัวหลายนะครับพี่น้องก็ยังอ้วนยังสมบูรณ์นะครับ บ่ได้ถือว่าจ่อยนะครับ เสน่ห์ของงัวบราห์มันนะครับพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดสูงๆนะครับให้จ่อยแห้งได้นี่โอ้ แสดงว่าบ่ได้เอาใจใส่แบบสุดๆเลยนะครับ บายบาย แก๊งวัยรุ่นนะครับ <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนม ได้จักสิบสองแม่พ่อแล้วนะพี่น้องขายลูกเดือนละตัวนะครับตัวละสองหมื่นห้าสามหมื่นนะครับพี่น้อง ปีละ สองแสนห้าสามแสนนะครับ ถือว่าสำบายนะพี่น้องคิดแบบราคาเนื้อเลยนะพี่น้อง บ่ต้องผสมพอดีบ่ต้อง เลือดสูงนะครับนี่คือราคาเนื้อเลยนะพี่น้องจังได้ก็ขายได้นะครับราคานี้นะครับ อ๋อโอ้ตัวนี้ ลูกมันกินดีก็มูนะครับเนี่ย น้ำคลองนะพี่น้องหญ้ามันหัวแต่แห้งนะครับ ก็เลยมีโอ้กินผักบุ้งแห้งนะครับพี่น้อง นี่คือเครือผักบุ้งแห้งนะครับ กินนะครับ คุณนะพี่น้องเครือผักบุ้งแห้งนะครับ โอ้มากินดีคักนะครับพี่น้อง ขนาดเครือแห้งนะครับ ไปแล้วนะพี่น้องคุณนะ ไปนะครับ ยางลัดไปทางนี้นะพี่น้อง กินผักบุ้งนะพี่น้องกินผักบุ้งก็อ้วนดีนะครับ อ้วนดีอ้วนไวนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขานะพี่น้องครีมศูนย์เขาลูกบะโคนะครับ ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อายุงัวที่เหมาะสมนะครับในการเฮ็ดกะห้ามื้อฮอดสี่สิบห้ามื้อพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้แปดโตสิบโตนะครับ ยาไล่แมลงนะพี่น้องใส่ผาดขวดละร้อยซีซีนะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้ สามสิบฮอดห้าสิบลิตรนะครับพี่น้องฉีดพ่นตามตัวงัวนะครับงัวท้องก็ฉีดได้นะพี่น้องบางๆนะครับ ขวดละ สองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับพี่น้อง <coughs> สามสี่มื้อฉีดทีนึงนะครับ แล้วก็มียาถ่ายไอยา <coughs> ถ่ายพยาธินะครับแบบลาดหลังนะพี่น้อง <coughs> บ่ต้องฉีดนะพี่น้องเทลาดหลังไปเลยนะครับยาที่ซึมเข้าผิวหนังนะพี่น้องสู่ ลงไปนะครับ ใส่ได้ทั้งขาได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะพี่น้อง ขวดละร้อยนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ <coughs> ขวดหนึ่งใส่ได้น้ำหนักสามร้อยกิโลนะพี่น้อง ไม้เก๋างัวนะครับสแตนเลสบ่เป็นสนิมนะพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ <coughs> นี่นะครับ สะออนนะพี่น้องบรรยากาศ โอ้กินผักบุ้งนะครับ แม่ใส่นี่ก็ดีนะพี่น้องไทยกลางนะครับ บ่สูงบ่ใหญ่นะให้ลูกปีละโต นี่คือสุดยอดแล้วนะครับ โอ้ปลาผักบุ้งบักใหญ่เลยนะพี่น้อง เร็วมาเร็ว นี่นะครับแม่นี่บักยังหนาเลยนะครับเนี่ย ไปไป โอ้ยยางหนานะพี่น้อง แต่ละตัวแต่ละเมียนะครับ โอ้ปลาผักบุ้งนะครับเนี่ย ที่ลุ่มนะพี่น้องเฮ็ดหน้ากันน่าจะบ่ได้หลายนะครับ น้ำ ที่ต่ำนะพี่น้อง เบิ่งเครือผักบุ้งนะพี่น้อง นี่นะครับ มีแต่เครือผักบุ้งนะครับเนี่ย ไปแล้วนะครับคุณนะ สะออนนะพี่น้อง เป็นอาชีพที่ดีนะครับสำหรับผู้ใดอยากอยู่บ้านนะพี่น้องอยู่กับครอบครัวนะครับ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับพี่น้อง <coughs> อยากได้หลายก็เลี้ยงหลายนะพี่น้องอยากได้หน่อยก็ตามกำลังนะครับพี่น้อง เลี้ยงตามกำลังเอานะครับ ผมให้เบิ่งแกงนี่กินนะพี่น้อง กินดีคักนะครับเนี่ย เล่มผักบุ้งนะครับ อึบอึบไปไป ไปแล้ว แม่ขอแค่ส่งลูกงามนะพี่น้องบ่จำเป็นต้องใหญ่ต้องแพงนะครับ หาพอดีๆผสมเอานะครับพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศเลี่ยมนะครับพี่น้อง วัยรุ่นนะพี่น้อง เลี่ยมผักบุ้งนะครับ หญ้าก็บ่ถือว่าหลายนะพี่น้องแต่ว่าอ้วนนะครับ อ้วนอย่างคักเลยนะครับเนี่ย อู้กินดีนะพี่น้องเต็มปากเต็มคำดีนะครับ นี่นะพี่น้อง หนาๆนะครับใหญ่ๆนะครับ สะอ่อนนะพี่น้อง หลายคนถามว่าเลือดร้อยบ่นะครับพี่น้อง เป็นเลือดสูงนะครับบ่ร้อยนะครับพี่น้อง บางตัวกับแม่เลือดร้อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใบพันประวัติไว้นะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ย่างหนาเลยพี่น้องสาว ว่าบ่เคยกินหัวอาหารนะบ่เคยตัดหญ้าให้กินนะพี่น้อง ฟางก็บ่เคยหาให้กินนะครับ ไล่เลี้ยงอย่างเดียวนะพี่น้อง นี่คือที่เด็ดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวไปลัดเบิ้งทั้งหน้าอีกนะครับ สวัสดีครับ